ครับ สวัสดีครับ ขออนุญาต share screen สักครู่นะครับ ก็ประเด็นวันนี้ที่เราจะแลกเปลี่ยนนะครับ จะเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับ ที่เกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยงสุขภาพ ไม่ว่าประเด็นในเรื่องของเหล้าบุหรี่เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันมีกฎหมายอย่างไรนะครับ เพราะผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะต้องมีคำถามเหมือนผมอะตอนที่ผมเรียนจบที่คณะสาธารณสุขศาสตร์แล้วเริ่มมาทำงานบุหรี่ครั้งแรกนะครับ ผมสงสัยมากเลยนะว่า เอ๊ะก็แค่บุหรี่มวนเล็กๆอย่างเงี้ยหรือเบียร์ ที่เราเห็นคนบริโภคกันเนี่ยมันโอ้มันสำคัญกับประเทศเราขนาดนั้นเลยหรือ จนได้มาทำงานครับ แล้วผมก็พบพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยในประเด็นในเรื่องของการควบคุมเหล้าหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ มันเป็นประเด็นที่เรียกว่ามีความสำคัญกับประเทศอย่างมาก ผมขออนุญาตตั้งคำถามทุกท่านก่อนแล้วกันนะครับ ทุกท่านคิดว่านะ ประเด็นในเรื่องของการที่รัฐนะครับ มีกฎหมายเนี่ยเข้ามาแทรกแซงพฤติกรรมของพวกเราอย่างเงี้ยบอกว่ากำหนดห้ามสูบ ห้ามดื่ม ทุกท่านคิดว่ามันเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพเกินสมควรหรือไม่ ผมตั้งคำถามแบบประเด็นนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าหลักๆแล้วกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบหรือแม้แต่การควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ มันเป็นประเด็นในเรื่องของการที่รัฐเนี่ยนะครับใช้อำนาจนะครับของรัฐในการเข้ามาแทรกแซงนะครับ เพื่อให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของบุคคลทั้งในมุมของการบริโภคนะครับ และในมุมของตัวผู้ประกอบการด้วยนะครับ อันนี้คือสาระสำคัญนะครับ คราวนี้ผมขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับว่าวัตถุประสงค์ที่เราคุยกันวันนี้จะมีอะไรบ้าง ในประเด็นในเรื่องของข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับการบังคับใช้นะครับ ผมจะได้เล่าถึงประวัติประวัติศาสตร์เลยนะครับ เพื่อรู้ว่าที่ไปที่มาเนี่ยของการได้มาซึ่งกฎหมายในการควบคุมยาสูบของประเทศไทยเรานี่นะครับ มันมีที่ไปที่มาอย่างไรนะครับ เพราะว่าเรื่องประวัติศาสตร์นะครับ ถ้าทุกท่านสนใจนะเขาจะบอกไว้เลยว่าการศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยมันเป็นการทำความเข้าใจปัจจุบันครับ และสามารถคาดเดาอนาคตได้นะดังนั้นประเด็นในเรื่องของการศึกษาประวัติศาสตร์มันจะทำให้เราเข้าใจครับว่าเหตุผลความสำคัญของการควบคุมยาสูบเนี่ยมันมีที่ไปที่มาอย่างไรนะครับ ประเด็นต่อมาเป็นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะครับ นะว่าเออกฎหมายปัจจุบันที่มีอยู่ของเราเป็นกฎหมายชื่ออะไร แล้วมันมีมาตรการสำคัญอย่างไรนะครับแล้วก็ประเด็นที่สามขออนุญาตแถมนะครับในส่วนของข้อกฎหมายนะครับที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้าของประเทศไทยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าบุหรี่ไฟฟ้าของประเทศไทยเราอาจจะต้องเข้าใจประเภทของผลิตภัณฑ์สักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าในในทางสากลเนี่ยนะครับ เราจะอาจจะเคยได้ยินคำว่า
อา อาจารย์อาจารย์วัอาจารย์วศินครับขออนุญาตนิดนึงเอ่ออาจารย์เลื่อนสไลด์ไหมครับพอดีสไลด์มันไม่เลื่อนครับ
ครับ อ๋อเหรอครับผมขออนุญาตนะในในที่ของผมมันเลื่อนนะครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนวิธีการแชร์แล้วกัน
อ่าอ่าครับ
ขออนุญาตเป็นแชร์เอ่อสกรีนดีกว่า นะครับอ่าโอเคนะครับ ทีนี้ผมพูดถึงสไลด์นี้แล้วนะครับในเรื่องของวัตถุประสงค์เนาะก็คือในส่วนของตัวบุหรี่ไฟฟ้านะครับถ้าถ้าเราลองไปค้นในงานวิจัยของต่างประเทศมันจะมีการใช้คำว่า
โอเคครับ
electronic cigarette vaping และจะเจออีกคำหนึ่งคือ tobacco heated product นะครับซึ่งมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความแตกต่างกันนะและเดี๋ยวผมค่อยเล่าให้ฟังว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับแต่กฎหมายไทยเราตีความว่าทั้งสองผลิตภัณฑ์เนี่ยอยู่ในฐานะเป็นบุหรี่ไฟฟ้าเช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็รวมถึงประเด็นเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะครับว่าปัจจุบันของไทยเนี่ยพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยมันมีประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องใดบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอไปแบบไวๆเพื่อเห็นที่ไปที่มาของการเกิด พระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ อย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับว่าก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับประเทศไทยเราเนี่ยการควบคุมบุหรี่นะครับเราจะใช้พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับแต่ พอมาก่อนจะช่วงถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับมันมีประเด็นที่เป็นประวัติศาสตร์สำคัญในวงการควบคุมยาสูบเลยนะครับก็เป็นกรณีที่นะครับสหรัฐอเมริกานะครับรวมถึงหลายประเทศเนี่ยมีการร้องเรียนนะครับไปยังเวทีแกตนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นองค์การการค้าโลกในปัจจุบันเนี่ยบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีการกีดกันทางการค้าครับในทางระหว่างประเทศเนี่ยบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยการที่กำหนดห้ามนำเข้าบุหรี่ถือเป็นการกีดกันทางการค้าโอ้แรงไหมครับเพราะว่าตอนนั้นเองนะครับโรงงานยาสูบเราทำหน้าที่ในเรื่องของการผูกขาดการผลิตและการจำหน่ายนะครับเพียงรายเดียวนะครับตามกฎหมายเรื่องของตัวภาษียาสูบนะครับเราถูกร้องเรียนนะครับถูกถูกร้องเรียนที่แกตเลยทุกท่านลองทายสิครับว่าไทยเราแพ้ไหม ประเด็นนี้ต้องมีการเปิดให้มีการนำเข้าบุหรี่จากต่างชาติไหม ทุกท่านคิดว่าแพ้ไหมครับลองลองแบบแลกเปลี่ยนกับผมสักนิดนึงเราอ้างบอกเนี่ยเฮ้ยห้ามนำเข้าบุหรี่ต่างชาตินะเพราะว่ามันจะทำให้การบริโภคภายในประเทศเราเพิ่มมากขึ้น คิดว่าเราแพ้ไหมประเด็นนี้เราต้องนำเข้าบุหรี่ต่างชาติไหม ถ้าทุกท่านอยู่ในแวดวงยาสูบทุกท่านจะเห็นคำตอบในในตลาดเลยคิดว่าแพ้ไหมเราแพ้ในประเด็นนี้ไหมครับอ่ามีท่านไหนตอบผมได้ไหมเอ่ยลองลองแบบค่อยๆทำความเข้าใจเพราะนี่สำคัญนะครับเพราะมันจะทำให้เราเข้าใจว่าทำไมถึงมีสองพระราชบัญญัติปีสามห้าสองฉบับนี้เกิดขึ้นมันเป็นที่ไปที่มานะ อ่ะไม่เป็นไรมันอาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเข้าใจยากสรุปคือไทยเราแพ้นะครับในประเด็นในเรื่องของทางการค้านะเราแพ้นะครับเราจึงต้องมีการนำเข้าบุหรี่จากต่างชาติเข้ามานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในเรื่องของการที่เราบอกแพ้ในทางการค้าเนี่ยแต่ในคำวินิจฉัยนะครับของแกตหรือองค์การค้าโลกในปัจจุบันเนี่ยเขาได้มีการระบุไว้เลยนะครับว่า ไทยเราเนี่ยอาจใช้มาตรการนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมาตรการทางด้านภาษี นะครับหรือการใช้ในเรื่องของมาตรการในการควบคุมฉลากนะครับการเปิดเผยส่วนประกอบหรือการควบคุมโฆษณาได้ในการปกป้องสุขภาพของคนภายในประเทศนะครับซึ่งคำวินิจฉัยของแกตนี่เองนะครับมันก็นำไปสู่ในเรื่องของการพัฒนานะครับให้เกิดพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบปี สองพันห้าร้ สามสิบห้า นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพระราชบัญญัติคุ้มครองสุขภาพผู้ไม่สูบบุหรี่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สองฉบับนี้เกิดขึ้นนะครับเพื่อเป็นการเอ่อเขาเรียกว่าป้องกันนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการบริโภคที่เพิ่มมากขึ้นภายในประเทศของเรานะครับอันนี้คือที่ไปที่มาและต่อมานะครับในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ช่วงนั้นผมอยู่ประมาณปีหนึ่งนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันเริ่มมีการพัฒนาในเรื่องของกรอบอนุสัญญาว่าด้วยการควบคุมยาสูบขององค์การอนามัยโลกนะครับแล้วผมจะบอกเลยนะว่าการเรื่องของการควบคุมยาสูบนะครับถือเป็นประเด็นที่องค์การอนามัยโลก ออกกฎหมายระหว่างประเทศใช้คำนี้เลยนะเป็นกฎหมายระหว่างประเทศฉบับแรกเลยแสดงว่ายังไงครับการควบคุมยาสูบเนี่ยถือเป็นประเด็นที่ ในระดับสากลให้ความสำคัญถ้าจะเป็นระดับหนึ่งเลยนะครับมีการออกกรอบอนุสัญญาฉบับนี้มาเป็นเหมือนกับ model law ครับ เป็นกฎหมายแม่แบบแล้วกันนะครับในทางระหว่างประเทศเพื่อให้รัฐภาคีซึ่งไทยได้เข้าร่วมเนี่ยนะครับมีการปรับปรุงหรืออนุวัตการกฎหมายยังไงก็ตามแต่ให้สอดคล้องกับตัวกรอบอนุสัญญา นะครับ และหลังจากนั้นเองนะครับช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ช่วงนี้เราก็จะเริ่มมีการพัฒนานะครับในส่วนของกฎหมายฉบับใหม่ออกมานะครับก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างสองพระราชบัญญัติในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ให้สอดคล้องกับกรอบอนุสัญญาว่าด้วยการควบคุมยาสูบแล้วกลายมาเป็นพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ใช้บังคับอยู่ในปัจจุบันนะครับอันนี้คือที่ไปที่มาของประวัติศาสตร์ในเรื่องของการควบคุมยาสูบนะครับซึ่งอย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับว่า กรอบอนุสัญญาว่าด้วยการควบคุมยาสูบหรือในวงการควบคุมยาสูบเราจะมีชื่อเล่นเป็นตัวย่อนะครับคือ เอฟ ซี ที ซี นะครับถ้าทำเรื่องยาสูบต้องรู้จักกฎหมายระหว่างประเทศฉบับนี้นะครับแต่ที่ผมนำเรียนเลยเป็นกฎหมายที่ เขาบอกเลยครับว่ามันสอดคล้องไปกับเรื่อง sustainable ด้วยนะครับความยั่งยืนนะครับที่เป็นตัวชี้วัดนะครับในเรื่องของความยั่งยืนในระหว่างประเทศเลยนะครับที่ถือว่าเป็น global นะครับระดับสากลแล้วถือว่าเรื่องการคุ้มครองสุขภาพเรื่องยาสูบก็สอดคล้องนะครับไปกับตัว เอส ดี จี นะครับ ที่สำคัญนะครับ ไอตัวเอ่อกฎหมายระหว่างประเทศฉบับนี้เป็นฉบับแรกนะอันนี้เน้นเลยนะเป็นฉบับแรกขององค์การอนามัยโลกเลยมันทำให้เห็นถึงความสำคัญนะครับและไทยเราเนี่ยได้เข้าร่วมนะครับเป็นสมาชิกนะครับในการให้สัตยาบันเนี่ย ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับซึ่งทำให้ไทยเราเนี่ยมีพันธกรณีนะครับหรือถ้าพูดให้ภาษาเป็นบ้านๆพันธกรณีมันเป็นศัพท์กฎหมายระหว่างประเทศนะครับแต่ถ้าพูดแบบภาษาแบบบ้านๆเลยคือเป็นหนี้ครับ เราเป็นหนี้เรามีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติให้มันสอดคล้องกับกรอบอนุสัญญานะครับมันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้มีการปรับปรุงนะครับกฎหมายปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทั้งสองฉบับให้กลายมาเป็นกฎหมายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ผมขอเท้าให้เห็นประเด็นในเรื่องของการควบคุมยาสูบสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย การควบคุมยาสูบไม่ใช่มีเพียงแค่พระราชบัญญัติ ควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบปี หกสิบ เท่านั้นนะครับจริงๆถ้าดูตามกรอบอนุสัญญาด้วยการควบคุมยาสูบเนี่ยเราจะมีการแยกมาตรการในเรื่องของการลดอุปสงค์หรือความต้องการซื้อเนี่ยเป็นสองลักษณะนะครับก็คือหนึ่ง ใช้ในเรื่องของมาตรการทางด้านราคาและภาษี นะครับกับในส่วนของมาตรการที่ไม่ใช่ราคา ถ้าเป็นประเด็นในเรื่องของมาตรการทางด้านราคาและภาษีเนี่ย concept ง่ายๆครับเราต้องการยก ภาษีให้มันสูงขึ้นเพื่อให้บุหรี่มันแพง แต่ซึ่งตอนนี้เราก็เห็นนะครับว่าบุหรี่เป็นระดับแบบจากเดิมซองผมอ่ะอย่างยี่ห้อวันเดอร์นะผมขออนุญาตยกตัวอย่างแล้วกันของโรงงานยาสูบตอนประมาณปีสี่เจ็ดอยู่ที่ซองหนึ่งประมาณยี่สิบห้าบาทตอนนี้เกือบจะถึงร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือรูปแบบเขาเรียกว่าเป็นความสำเร็จของประเทศไทยแล้วกันในการยกระดับให้ราคาบุหรี่มันสูงขึ้นโดยใช้ในเรื่องของกลไกในทางภาษีซึ่งปัจจุบันนี้นะครับกฎหมายที่ใช้บังคับอยู่จะเป็นพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นมาตรการอื่นนะครับในเรื่องของลดความต้องการซื้อ นะครับ ตรงนี้เองนะครับจะสัมพันธ์กับพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบปี หกสิบ นะครับก็จะในเรื่องเอ่อเช่นเรื่องของการปกป้องบุคคลจากการสูดดมควันยาสูบก็จะเป็นมาตรการคุ้มครองสุขภาพผู้ไม่สูบบุหรี่นะครับหรือแม้แต่เรื่องของการควบคุมสารการเปิดเผยข้อมูลนะครับเรื่องนี้ถึงเรื่องเป็นเรื่องสำคัญมากนะจริงๆถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้ผมจะเล่าประวัติศาสตร์ให้ฟังเลยว่าทำไม ถึงขนาดต้องมีการเข้ามาควบคุมในเรื่องสารด้วยนะหรือแบบต้องให้มีการเปิดเผยส่วนประกอบ นะครับ อ่ะผมเล็กๆนิดนึงเชื่อไหมครับว่าบริษัทบุหรี่เคยหลอกผมใช้คำนี้เลยนะหลอกผู้บริโภค โดยการปิดบังในเรื่องของการกำหนดระดับสารนิโคตินหรือแม้แต่การปรับปรุงนะครับให้ตัวบุหรี่เนี่ยมันมีรสชาติที่น่าดึงดูดนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชน นะครับตอนนั้นเขามีการโกหกเจ็ดเรื่องนะครับที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์การฟ้องคดีในประเทศสหรัฐอเมริกาเจ็ดเรื่องเลยนะที่มีการฟ้องเนี่ยหนึ่งทำเป้าหมายเรื่องของการตลาดกับเด็กและเยาวชนนะครับการชูประเด็นเรื่องของบุหรี่รสอ่อนผมว่าเราน่าจะทันกันนะเคยเห็นบุหรี่ไลท์หรือไมล์ไหม ก่อนที่มันจะกลายมาเป็นบุหรี่หน้าตาซองสีทะมึนทะมึนเหมือนกันหมดนะยุคนึงมันเคยมีบุหรี่ไลท์หรือไมล์เชื่อไหมครับว่าพวกนี้มันเป็นรูปแบบการตลาดนะครับที่บริษัทบุหรี่เขาจะชูวาทกรรมที่เหมือนแบบ ดูดูน่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยครับเช่นมันเป็น harm reduction นะครับคำถามคือมันเป็น harm จริงไม่จริงเพราะว่าถ้าเราลองไปค้นประเด็นเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะสำหรับท่านที่ตามจริงๆเนี่ยทุกท่านจะเจอวาทกรรมคำว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็น harm reduction เนี่ยคำถามคือมันเป็น harm จริงไหมมันลดภยันตรายต่อสุขภาพร่างกายจริงเหรอหรือมันก่อให้เกิดการเสพติดเช่นเดิม นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เรียกว่ามันมีความสอดคล้องกับอดีตที่บริษัทบุหรี่เคยโกหกนะครับและตอนนี้เขาก็ใช้บุหรี่ไฟฟ้าเข้ามาโดยใช้กลยุทธ์เหมือนเดิมเลยนะครับมันก็มองให้เห็นนะครับว่าเอ๊ะหรือเขากำลังโกหกพวกเราอยู่ณตอนนี้นะครับ โอเคนะครับในเรื่องของการบรรจุหีบห่อเนาะก็เป็นประเด็นในเรื่องของบรรจุภัณฑ์นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยของเราเป็นเขาเรียกว่าเป็นบุหรี่ซองเรียบนะครับสีหน้าตาเหมือนกันหมดซองเราจะมีภาคคำเตือน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหนาๆเลยนะครับแล้วก็เรื่องของการควบคุมโฆษณาทุกท่านจะไม่เคยเห็นนะครับการโฆษณาเพราะว่า เอาง่ายๆนะบุหรี่เราห้ามการโฆษณาแบบ total ban เนี่ยคือห้ามทั้งหมดเลยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับแล้วปัจจุบันนี้เรามาควบคุมถึงสื่อออนไลน์ด้วยนะครับในประเด็นในเรื่องของการโฆษณาแต่ที่เจอเนี่ยมันเป็นประเด็นปัญหาในการบังคับใช้นะแต่บทบัญญัติในรูปแบบของลายลักษณ์อักษรเนี่ยเราห้ามไว้นะครับ อันนี้คือในเรื่องของกรอบอนุสัญญาเนาะนอกจากในเรื่องของการลดอุปสงค์และจะมีประเด็นในเรื่องของการลดอุปทานด้วยนะครับอย่างเช่นในเรื่องของการแก้ปัญหาบุหรี่ผิดกฎหมายอย่างเงี้ยนะครับผมได้มีการคุยสนทนาในกลุ่มย่อยอยู่เหมือนกันนะผมบอกเลยว่าบุหรี่ผิดกฎหมายนะครับที่เราจะเจอกันในชุมชนเลยนะครับสังเกตง่ายๆไม่มีสแตมป์นะครับ หรือเป็นบุหรี่ที่ไม่อยู่ในรูปแบบของ plain packaging เพราะตอนนี้ตามกฎหมายไทยนะครับบุหรี่ที่จำหน่ายภายในประเทศไทยได้ต้องมีการปรับบรรจุภัณฑ์ ให้เป็นไปตามกฎหมายไทยคือเป็นบุหรี่ซองหน้าตาทะมึนทะมึนสีเขียวมะกอกเหมือนกันหมดนะครับภาพคำเตือน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นบุหรี่ที่ถูกต้องตามกฎหมายไทยแต่ถ้าสมมติเป็นบุหรี่ที่ยังมีสีสันอะไรอย่างนี้เข้าใจไว้เลยครับว่าเป็นบุหรี่ผิดกฎหมายอยู่ นะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะสอดคล้องไปกับในเรื่องของกรอบอนุสัญญาด้วยการควบคุมยาสูบด้วย นะครับเพราะเรื่องของการลดอุปทานมันรวมถึงเรื่องของการห้ามขายบุหรี่แก่ผู้เยาว์ด้วยนะครับ อ่าแล้วนะฮะผมขอข้ามไปไวๆนะครับคราวนี้เรามาเข้าไปในส่วนของเนื้อหาแล้วกันนะครับว่าไอ้เนื้อหาของกฎหมายฉบับนี้ในเชิงโครงสร้างมีอะไรน่าสนใจนะครับก็คือมีการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาซึ่งแต่เดิมไม่มีนะและการจัดตั้งคณะกรรมการนี้เราก็ได้แนวคิดมาจากพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับที่มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะครับก็จะแยกเป็นระดับชาตินะครับระดับจังหวัดและก็กรุงเทพมหานครนะครับซึ่งจริงๆแล้วในการทำงานชุมชนของเราเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการทำงานของคณะกรรมการในระดับจังหวัดด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ มาตรการสำคัญนะครับเกี่ยวกับพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบปี หกสิบ มีอะไรบ้างนะครับ หลักๆเลยนะครับเราห้ามขายให้เด็ก แล้วก็ห้ามใช้เด็กขายห้ามขายเด็กทุกท่านรู้ไหมว่าต้องอายุเท่าไหร่ครับเราถึงจะขายให้เด็กได้ สิบแปดปีไหมครับ อ่ามีใครแม่นยำไหมเอ่ยในเรื่องของข้อกฎหมายสมมุติเด็กอายุสิบแปดปีมาซื้อบุหรี่ที่ร้านขายของชำ ร้านขายของชำขายได้ไหม อ่าใครทราบบ้างไหมครับอ่าแต่เราเราทำเรื่องบุหรี่แล้วถึงขนาด implement แล้วเราน่าจะต้องรู้ข้อกฎหมายสักนิดหนึ่ง นะครับ โอเค ตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบนะครับต้องอายุยี่สิบปีบริบูรณ์นะถึงจะสามารถขายเรียกว่าสามารถเราเอาบุหรี่ไปขายเขาได้นะครับและที่บอกว่าห้ามใช้เด็กขายนี่กำหนดด้วยนะครับว่า ต้องสิบแปดปีนะครับ เด็กต้องอายุสิบแปดปีนะครับถึงจะใช้เด็กคนนั้นขายได้ นะครับแต่เด็กคนนั้นห้ามซื้อนะครับแต่ต้องเลยสิบแปดปีไอ้นี่คือกฎหมายที่มีการแก้ไขเพื่อเป็นการ คุ้มครองเด็กและเยาวชนนะครับเพราะส่วนหนึ่งมันเป็นประเด็นในเรื่องของการลดความเข้าถึง นะครับเรื่องของการห้ามแบ่งซองขายให้รู้เลยนะครับว่าแบ่งซองขายนี่ผิดนะสมัยก่อนแต่เดิมนี่เราแบ่งกันได้ถูกต้องไหมตัวละห้าบาทตอนนี้สมัยก่อนเนี่ยนะผมเชื่อว่าไงดี ยุคที่ยังมีการแบ่งขายตัวละบาทสองบาทแต่นี้ปัจจุบันนี้ไม่ได้แล้วนะครับเป็นความผิดตามกฎหมายเนาะห้ามตั้งโชว์นี่ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าเราเจอร้านในชุมชนที่มีการตั้งโชว์ซองบุหรี่ก็ให้ทราบนะครับว่าผิดกฎหมายนะครับในเรื่องเรื่องของสถานที่ห้ามขายด้วยเดี๋ยวผมจะได้นำเรียนต่อไปนะครับว่ามีที่ไหนบ้างรวมถึงการห้ามโฆษณาสื่อสารการตลาดนะครับซึ่งอันนี้ห้ามเด็ดขาดคราวนี้เราดูในส่วนของการห้ามแล้วเรามาดูมาตรการในการคุ้มครองสุขภาพผู้ไม่สูบบุหรี่นะครับเราก็จะมีกฎหมายลำดับรองนะครับเป็นประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะครับเรื่องกำหนดประเภทหรือชื่อของสถานที่สาธารณะนะครับสถานที่ทำงานและยานพาหนะ ให้ทั้งหมดนะครับหรือส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเขตปลอดบุหรี่อันนี้ก็สำคัญนะครับเราจะต้องทราบนิดนึงว่า เอาง่ายๆนะครับ ทุกที่แทบจะเป็นที่ปลอดบุหรี่หมดแล้วนะครับยกเว้นภายในบ้าน นะครับกับสามที่เท่านั้นนะครับที่สามารถจัดเขตสูบบุหรี่ได้คือหนึ่งสนามบินนานาชาติสถานที่ราชการแล้วก็สถาบันอุดมศึกษานะครับในระดับมหาวิทยาลัยอันนี้จัดเขตสูบได้นะแต่โดยพื้นที่ภาพรวมต้องเป็นเขตปลอดบุหรี่ นะครับเออแล้วมันก็มีประเด็นตรงนี้ที่สนใจนะครับจริงๆผมอยากจะตั้งคำถามทุกคนเลยคิดว่ามาตรการคุ้มครองสุขภาพผู้ไม่สูบบุหรี่เนี่ย มันเป็นการ จำกัดสิทธิเสรีภาพผู้สูบบุหรี่เกินไปไหมอ่าผมพูดในมุมของนักกฎหมายทั้งนี้หนึ่งแบบก็ฉันอยากสูบไปตรงนู้นก็โดนไปดูดอยากจะดูดที่โรงพยาบาลก็ต้องออกไป ห้าเมตรจากหน้าประตูจะดูดตรงป้ายรถเมล์ก็ต้องสามเมตรจากป้ายแล้วยังไม่รู้ไอ้ตรงสามเมตรตรงนั้นเป็นสถานที่สาธารณะหรือเปล่าคำถามคืออย่างนี้มันจำกัดสิทธิ์เกินไปไหม มองมุมนึงนี้มันจำกัดสิทธิ์คนสูบไหม และเหตุผลของการจำกัดสิทธิ์เนี่ยอะไรที่มันแฝงอยู่นะครับเพราะว่าจริงๆการจะทำความเข้าใจกฎหมายเอ่อพวกที่มันมีสภาพบังคับในทางอาญาหรือแบบนี้ผมอยากจะบอกว่าเราต้องเข้าใจเจตนารมณ์ ผมก็เลยอยากให้ทุกท่านลองแกะดูว่าเอ๊ะกฎหมายมันมาทำหน้าที่อะไรเนี่ยทำไมมันถึงดูห้ามไปทั้งหมดเลย จริงๆอาจารย์กองจิตถ้ามีเสนอคำตอบไปเลยด้วยนะถ้าสมมติตั้งใจฟังอาจารย์กองจิตจะตอบผมได้เลยนะรู้ว่า เออทำไม เคยสงสัยมันยุ่งยุ่งกับเราเกินไปไหมว่าแบบอยากดูดบุหรี่อ่ะทำไมวะต้องมาห้ามกูอยู่นั่นแหละ เออเคยสงสัยไหมใครตอบผมได้บ้าง อืม วิธีคิดง่ายๆครับ เคยได้ยินคำนี้ครับบอกว่าบุหรี่มวนหนึ่งเนี่ยทำให้อายุสั้นลงเจ็ด เจ็ดวินาที เอ้ยไม่ใช่เจ็ดวินาทีเหมือนเจ็ดเจ็ดนาทีด้วยนะผมจำไม่ผิดนะอายุสั้นลงเจ็ดนาทีนะเจ็ดนาทีแล้วลองคิดดูครับการที่เขาไม่ดูดเนี่ยหมายถึงว่าเราเซฟชีวิตเขาได้ถึงเจ็ดนาทีนะ มันเป็นการคุ้มครองชีวิตคนสูบบุหรี่ด้วยซ้ำนะครับในเรื่องของมาตรการคุ้มครองสุขภาพผู้ไม่สูบบุหรี่เพราะเรารู้ว่าควันบุหรี่มือสองมันกระทบคนอื่นอยู่แล้วแหละแต่ถามว่าเอ้ยแล้วคนที่มันสูบเนี่ยมันยังไงนะครับก็คือจริงๆเราก็คุ้มครองคนสูบด้วยนะทำให้เขาลดการเข้าถึงได้มากที่สุด ก็อย่างที่อาจารย์กองกิจท่านเสนอครับบอกว่าเคยมีโมเมนต์ที่มันแบบโอ้อยากจะสูบอยากจะสูบแต่มันโดนห้ามหรือโดนเลิกไปเลย ไม่ดูดมันละ นะครับและจริงๆผมคิดว่าจุดที่จะเลิกบุหรี่ได้ได้ที่สุดเลยนะ คือต้องทิ้งไฟแช็กครับถ้าสำหรับเป็นบุหรี่ธรรมดานะ เพราะทุกท่านเคยได้ยินสุภาษิตคำนี้ไหมครับบอกว่ามีบุหรี่ไม่มีไฟ เคยได้ยินว่ามีบุหรี่ไม่มีไฟเหมือนกับจอมยุทธที่ไร้ซึ่งกระบี่อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะลำบากเราเราดูดไม่ได้นะครับต่อให้คุณมีมวลขึ้นมาอะไรเงี้ยเราไม่สามารถจะหินขัดหรือเล่นมาทำให้มันเกิดประกายไฟได้ถูกต้องไหมวิธีเลิกบุหรี่ครับทิ้งไฟแช็กกับผมว่าอันนี้ใช้ได้ นะครับโอเคคราวนี้เรามาดูต่อไปนะครับว่าอะไรเรื่องขายขายเด็กนะผมพูดไปแล้วเนาะ ห้ามขายแก่บุคคลที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะครับแล้วก็ห้ามใช้เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีขายนะครับมีอัตราโทษจำคุกนะครับไม่เกินสามปี นะครับปรับไม่เกินนะครับปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับระวังโทษสูงเหมือนกันนะครับดังนั้นตรงนี้เราอาจจะต้องไปให้ความรู้กับคนในชุมชนสักนิดหนึ่งนะครับระวัดระวังเพราะว่าวิธีเช็คที่ดีที่สุดคือถ้าเราเห็นเด็กนะครับหรือคิดว่าไอ้คนที่เด็กเกินไปขอดูบัตรประชาชน นะครับอันนี้ช่วยได้และตรงนี้มันจะสอดคล้องด้วยนะครับว่าทำไมประเทศไทยเราถึงไม่มีตู้ตู้อัตโนมัติขายหรือช่วงที่โควิดกำลังระบาดว่าทำไม เราถึงไม่ให้เซเว่นส่งบุหรี่ ในในในร้านนะเคยเห็นไหมครับที่เราต้อง เดลิเวอรี่ ส่งบุหรี่ทำไมเราถึงห้าม เพราะเราไม่รู้ไงครับว่าคนซื้อเป็นเด็กหรือเปล่านะครับมันมีประเด็นตรงนี้เกิดขึ้นด้วยนะครับ ห้ามแบ่งซองขายนะครับ นะครับถ้าสมมุติว่า เป็นผู้ประกอบการเลยนะครับและไปทำให้บุหรี่มีขนาดต่ำกว่ายี่สิบมวนนะครับปรับไม่เกิน สามแสน บาทนะโทษสูงมากเลยแต่ถ้าเป็นแบบในร้านโชห่วยอะไรอย่างนี้นะครับหรือร้านเล็กๆในชุมชนของเรานะครับก็ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทระวังโทษค่อนข้างสูงนะครับต้องต้องให้แนะนำกันด้วยสักนิดหนึ่งและจริงๆทุกท่านทราบไหมครับว่ากลยุทธ์ของอุตสาหกรรมยาสูบเขาทำไงรู้ป่ะที่บอกว่า บางคนมันไม่ได้อยากดูดเยอะเหมือนแบบแต่ฉันก็อยากสูบอะ แต่มันทำน้อยกว่ายี่สิบมวนไม่ได้รู้ไหมครับว่าเขาใช้วิธีไหนอุตสาหกรรมยาสูบ มีใครตอบผมได้ไหมว่าเอ๊ะเขาใช้ strategy หรือกลยุทธ์แบบไหนในการหลีกเลี่ยงบอกโอเคก็นี่ไง ยี่สิบมวนแต่ก็ไม่ได้มีบุหรี่เยอะ รู้ไหมใช้วิธีไหน เขาทำให้บุหรี่มันเป็นมวลสลิมขึ้นครับเป็นมวลเล็กๆเออนี่นี่ก็เป็นกลยุทธ์แบบนึงนะหลีกเลี่ยงข้อกฎหมายน่ารักไหมครับผมไม่เรียกว่ามันไม่น่ารักเลยนะมันมีวิธีการหลีกเลี่ยงกฎหมายนะครับ ของอุตสาหกรรมยาสูบนะครับเพื่อทำให้คนเนี่ยอย่างไรแล้วก็เลิกไม่ได้นึกออกไหมเพราะจริงๆเวลาเลิกบุหรี่ผมว่าเดินที่สุดคือเลิกไปเลยหยุด ถ้าสมมุติเราไปใช้บุหรี่มวนเล็กๆแบบนี้ในที่สุดเราก็ยังสูบอยู่ดีผมใช้คำนี้เลยนะเลิกไม่ได้นะครับทนครับผมเรียกว่าการเลิกบุหรี่อย่างที่อาจารย์หลายท่านบอกสามวันน่ะทนให้ได้จบเลย นะครับชีวิตจะดีขึ้นนะครับอ่ะต่อนะครับห้ามตั้งโชว์นะครับการแสดงผลิตภัณฑ์ยาสูบนะครับเออณสถานที่ขายปลีกนะ เออที่มันต้องต้องมีที่ปิดเหมือนเซเว่นเนี่ยถ้าเราไปตั้งโชว์นะครับเรามีระวางโทษปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะครับ สถานที่ห้ามขายเลยนะ เอาจริงๆผมคิดว่านี่เป็นหลัก common sense ของพวกเราเลยนะครับว่าห้ามขายเด็ดขาดเลยนะครับคือวัด สถานที่ปฏิบัติพิธีกรรมทางศาสนานะครับสถานพยาบาลร้านขายยา สถานศึกษาสังเกตดีๆครับเซเว่นในมหาลัยไม่มีขายบุหรี่นะเออถ้าทุกท่านเคยเคยลองลองไปเดินเล่นนะครับหรือสวนสาธารณะสวนสัตว์สวนสนุกห้ามขายบุหรี่นะครับและปัจจุบันนี้เรือนจำกับทัณฑสถานก็กำหนดแล้วนะครับว่าห้ามขายผลิตภัณฑ์ยาสูบด้วยถ้ามีการขายนะครับก็มีระวางโทษนะครับปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะครับ ห้ามโฆษณานะครับเรื่องของการโฆษณานี่มันก็จะสอดคล้องไปกับตัวกรอบอนุสัญญาด้วยการควบคุมยาสูบหรือ เอฟ ซี ดี ซี นะครับในส่วนของมาตรการลดอุปสงค์ นะครับคือห้ามเด็ดขาดเลยเราของประเทศไทยเราเป็นรูปแบบของ total ban นะครับคือห้ามทั้งหมดเลยเราจะไม่เห็นการโฆษณาบุหรี่เลยนะครับ และจริงๆที่เราไม่เห็นเนี่ยต้องขอบคุณนะครับท่านอาจารย์ประกิตนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์หทัยชิตโตนที่ตอนนั้นทำให้เกิดกฎหมายนะครับสองฉบับในส่วนของพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบปีสามสิบห้านะครับแล้วก็พระราชบัญญัติคุ้มครองสุขภาพผู้ไม่สูบบุหรี่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าที่กำหนด total ban ตั้งแต่ตอนนั้นเลยบอกว่าห้ามนะครับเราก็เลยจะไม่เห็นการโฆษณาบุหรี่นะแต่จริงๆแล้วบริษัทบุหรี่เขาก็ใช้รูปแบบของการโฆษณาแฝงเหมือนกันนะและผมเนี่ยมีประสบการณ์โดยตรงเลยไม่รู้ว่าทุกท่านเคยเห็น เสื้อผ้ายี่ห้อ Camel Trophy ไหม ที่เป็นรูปอูฐอะ Camel Camel ผมรู้จักยี่ห้อนี้เพราะว่าแม่ผมเองนะครับเย็บผ้ายี่ห้อนี้ อืมตอนนั้นผมจำได้เลยเย็บผ้ายี่ห้อนี้แล้วอยู่ดีๆก็ ถูกห้ามเย็บตอนนั้นผมงงมากแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับเราก็บอกว่ามันมีปัญหาเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาจนผมโตมาผมก็จะอ๋อ มันมีประเด็นที่เรียกว่าไอ้ Camel Trophy เนี่ยมันเป็นชื่อยี่ห้อบุหรี่ นะครับแล้วกฎหมายบุหรี่เราเนี่ยควบคุมไม่ให้มีรูปแบบของการโฆษณาแฝงนะครับเพราะว่าการใช้ชื่อยี่ห้อบุหรี่มากับอีกสินค้าชนิดหนึ่งเนี่ยมันเป็นกลยุทธ์นะครับเอ่อถ้าถ้าใช้ชื่อภาษาอังกฤษก็เรียกว่า trademark diversification นะครับหรือ brand stretching การขยายตาการค้าหรือการแปรเปลี่ยนเครื่องหมายการค้าก็คือเอาตาสินค้าบุหรี่ไปใช้กับสินค้าชนิดหนึ่ง นะครับเพื่อสร้างการรับรู้นะครับเราจะเจอเยอะนะครับยิ่งตอนนี้อุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใช้เยอะมากเราลองดูตาน้ำพวกสิงช้างอะไรเงี้ยนะครับทุกท่านลองดูใช้มุกนี้ทั้งนั้นเลยนะครับนะโอเคก็ให้รู้แล้วกันครับว่าปัจจุบันนี้ห้ามโฆษณาแล้วนะก็คือถ้าสมมติมีการโฆษณาก็จำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกิน ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับถ้าเป็นกรณีผู้ประกอบการนะครับมีการไปให้เงินนะครับ ให้เงินแล้วมีการโฆษณานะครับก็จำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกินกึ่งหนึ่งของค่าใช้จ่ายนะครับในกิจกรรมแต่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับด้วย ซึ่งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็มีโทษจำคุกด้วยนะครับไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับอันนี้ระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะครับอย่าไปรับเงินบริษัทบุหรี่ได้ดีที่สุด นะครับ อันนี้คือวิธีการต้องห้ามในการขายนะใช้เครื่องขายนี่ ไม่มีเด็ดขาดเลยนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วนะครับ เหตุผลที่เราไม่มีเครื่องขายนะครับเพราะว่าตอนนั้นโรงงานยาสูบเราอย่างที่ผมได้นำเรียนในตอนต้นนะ เราผูกขาดการขายอยู่เจ้าเดียวนะครับก็เลยไม่มีการส่งเสริมการขายโดยการใช้เครื่องขายเมื่อมันไม่มีในประเทศเราก็เลยสามารถกำหนดห้ามได้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยวิธีคิดมันก็คล้ายๆกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าตอนนี้คือเราเราเรากฎหมายเราบอกว่าห้ามมีในประเทศนะที่มีอยู่มันเป็นของผิดกฎหมายนะครับ ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับที่เรียกว่าสามารถยับยั้งการส่งเสริมการขายได้การขายผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับพวกระบบ โซเชียลออนไลน์นะครับแต่ที่เจอนี่คือผมบอกเลยนะเป็นของผิดกฎหมายนะครับ ขายนอกสถานที่ที่ระบุไว้ในใบอนุญาตนี่ก็ผิดเหมือนกันนะพวกเล่ขายอะไรนี้ไม่ได้ทั้งนั้นนะครับลดแลกแจกแถมก็ไม่ได้นะครับชิงโชคชิงรางวัลอะไรไม่ได้ทั้งนั้นเลย นะครับซึ่งก็จะมีโทษจำคุกนะครับทั้งนั้นนะครับแล้วก็โทษปรับ อันนี้คือในส่วนของมาตรการคุ้มครองสุขภาพผู้ไม่สูบบุหรี่นะครับเพราะเราทราบดีว่าเรื่องของตัวบุหรี่มันมีปัญหาเรื่องของตัวควันบุหรี่มือสองแล้วก็มือสามนะครับดังนั้นเองเนี่ยกฎหมายเลยเลยต้องมีการกำหนดนะครับให้อำนาจ นะครับผู้ดำเนินการนะ ที่ดูแลเรื่องสถานที่หรือยานพาหนะเนี่ยต้องจัดให้มีเครื่องหมายอันนี้ไม่ใช่เป็นอำนาจหน้าที่ของตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วนะคล้ายๆเหมือนกฎหมายมอบอำนาจให้เอกชนนะครับก็คือผู้ดำเนินการเนี่ยต้องไปทำหน้าที่ในการจัดสถานที่หรือยานพาหนะ ให้มีเครื่องหมายนะครับและเขียนว่าเป็นเขตปลอดบุหรี่ นะครับต้องปราศจากอุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยในความสะดวกพวกที่เขียนบุหรี่บุหรี่นี่ไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งถ้ามันมีการฝ่าฝืนเกิดขึ้นนะครับว่าผู้ดำเนินการไม่ได้มีการทำหน้าที่ ปรับผู้ดำเนินการนะครับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท นะครับอันนี้คือมาตรการคุ้มครองสุขภาพของผู้ไม่สูบบุหรี่นี่คือหน้าตานะครับที่ถูกกฎหมายนะครับของเครื่องหมายเขตปลอดบุหรี่จะหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับอ่าให้ทุกท่านเห็นนะอันนี้ตามกฎหมายนะครับ นะครับอันนี้คือในส่วนของเจ้าของสถานที่นะครับต้องมีการประชาสัมพันธ์นะควบคุมห้ามปรามให้มีการสูบบุหรี่นะ นะครับก็คือต้องควบคุมก็ใช้เป็นการที่ผมบอกครับว่ากฎหมายให้อำนาจนะครับเอกชนคือเจ้าของสถานที่เนี่ยต้องทำหน้าที่ในเรื่องของการควบคุมนะครับในสถานที่ของตนเนี่ยไม่ให้มีคนที่มีการฝ่าฝืนในเรื่องของการสูบบุหรี่จริงๆผมก็ไปลงพื้นที่มาหลายพื้นที่เหมือนกันนะอย่างล่าสุดตอนนั้นผมไป เอ่อที่ เห็นนะถ้าผมจำไม่ผิดไปที่ภูเก็ต นะครับตลกดีเหมือนกันนะครับมีมีเขียนไว้เลยนะครับเป็นลานเบียร์นะ บอกไว้เลยว่าห้ามสูบบุหรี่ในลานเบียร์ เว้นแต่เลยสามทุ่มไปแล้วสามารถสูบได้โอ้โหเห็นแล้วผมตกใจเลยเฮ้ยเขาเอาวิธีคิดอย่างนี้มาจากไหนวะเนี่ย อืมจริงๆมันผิดกฎหมายนะครับ ผิดกฎหมายเลยนะเออแต่ก็ก็เป็นตลกดีเหมือนกันที่ที่เหมือนเป็นกติกาอะไรกันไม่ถูกต้องนะครับจริงๆเราห้ามสูบบุหรี่ตลอดนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของพื้นที่สาธารณะลานเบียร์ก็ถือว่าเป็นพื้นที่สาธารณะนะ นะครับถ้าคุณจะจัดเขตสูบคุณต้องจัดออกไปอยู่ในนอกพื้นที่ที่ควันจะไม่รบกวนคนอื่นแต่ตลกดีเหมือนกันนะครับก็เป็นวิธีแปลกๆในพื้นที่ที่ผมไปลงมานะบอกว่าเนี่ยหลังสามทุ่มถึงสามารถสูบบุหรี่ในลานเบียร์ได้เออเว้ย ก็เจอแต่ให้ทราบนะครับว่าผิดกฎหมายนะครับและผู้ดำเนินการถ้ามีการ ร้องทุกข์หรือกล่าวโทษไปนะครับก็อาจจะถูกปรับไม่เกิน สามพัน บาทได้เช่นเดียวกัน นะครับอันนี้คือในส่วนของผู้ดำเนินการนะครับที่ต้องดูแลสถานที่ อันนี้คือเครื่องหมายเขตสูบบุหรี่นะแล้วผมบอกเลยคือวิธีจำจำง่ายมากเลยเวลาผมจะไปเล่าให้ใครฟังเนี่ย คือทุกที่มันเป็นที่ปลอดบุหรี่หมดยกเว้นในบ้านนะครับแล้วก็สถานศึกษานะครับในระดับมหาวิทยาลัยนะครับสถานที่ราชการนะครับแล้วก็ท่าอากาศยานนานาชาติ พวกนี้จะถือว่าเป็นสถานที่สามารถจัดเขตสูบได้แต่ก็ยังถือว่าพื้นที่ทั้งหมดเขาเป็นเขตปลอดบุหรี่นะเป็นที่สาธารณะนะแต่เพียงแค่สามารถจัดเขตสูบบุหรี่ได้และต้องมีป้ายเนี่ยครับให้รู้ว่า เฮ้ยตรงนี้มันเป็นเขตสูบบุหรี่นะครับดังนั้นคุณไปสูบนอกป้ายอันนี้ก็ผิดกฎหมายเหมือนกันนะครับว่าถูกปรับได้นะครับไม่เกิน ห้าพัน บาท นะครับระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาบอกโอ้ยคุณบางคนไปสูบท้าทายอยู่หน้าป้ายนะ ถ้าถูกดำเนินคดีขึ้นมานี่ก็คง ก็เรียกผมก็เรียกว่าก็ก็ก็สามารถปรับสูงสุดได้ถึง ห้าพัน เหมือนกันนะ ดังนั้น ก็ขึ้นอยู่กับบริบทของเจ้าพนักงานหรือเราที่จะไปแจ้งความกล่าวโทษ กันณช่วงเวลานั้นนะครับก็คือจริงๆผมมองว่า เอกชนเนี่ยเรามีอำนาจในทางกฎหมายหรือมีสิทธิอยู่นะครับเขาเรียกว่าสิทธิในการกล่าวโทษจริงๆผมไม่ค่อยอยากเอ่อยกตัวอย่างแล้วกันเพราะว่ามัน หลายที่ก็อาจจะไม่พอใจในเรื่องพฤติกรรมของคนคนนี้นะแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันคือความกล้าหาญอย่างหนึ่งนะครับรู้จักลุงจุนไหมผมไม่แน่ใจลุงจุนเป็นข้าราชการนะครับเอ่อสาธารณสุขนี่แหละที่เกษียณแล้วแล้วแกก็จะไปดูทุกที่เลยครับว่าที่ไหนไม่ปฏิบัติตามกฎหมายแล้วก็ไปเที่ยว กล่าวโทษ ตัวเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐที่ไม่มีการจัดเขตสูบหรือไม่ติดป้ายเต็มไปหมดเลยอ่ะโดนดำเนินคดีกันเป็นแถวเลย นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าการท่านใช้กลไกการกล่าวโทษตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาครับคือเป็นบุคคลธรรมดานี่แหละและเห็นว่ามีการกระทำผิดเกิดขึ้นนะครับก็มีการไปแจ้งความดำเนินคดีได้อันนี้ก็เป็นกลไกหนึ่งที่สนับสนุนนะครับในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย